สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิสเอลินก็จะส่วนทุกคนมนาะเห็ดข้าวซอยล่วงะบางกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนมามองเอลิสเอลินก็มีเคล็ดลับมาบอกทุกคนเนาะว่าคััวหน้าข้าวซอยแบบใดหน้าข้าวซอยเขาออกมาแซฟโอมกลมกมและหน้ากินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็เก็บไว้ได้โดนอีกเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิตเอลินก็มีเคล็ดลับมาบอกวิธีเห็ดจะเป็นแบบใดในนะั้นเขาก็ไปลงมือเห็ดพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนทำอิดเขาก็จะมาต้มน้ำสุกกันก่อนนอะทุกคนเนะใส่หอมข้าวใส่กะหล่ำใส่สลืลีหลงไปแล้วเขาก็ปิดฝาต้มน้ำให้จนฟดก่อนนะแล้วเขาก็ใส่กระดูกมูลงไปปิดฝาต้มให้จนฟดอีกครั้งทุกคนก็สามารถกะเอาเองได้เลยนอะว่าจะเห็ดปริมาณไล่น้อยสำใดเนะทุกคนเนาะอ่า หลังจากนำฟูดแล้วเขาก็จะตักฝองออกตักฝองออกแล้วเขาก็จะมาปรุงอลูซ่าเลยเนาะใส่เกลือลงไปใส่ข,ข่าไส้ยิวขาวซสอยิวแมกกี้เนาะทุกคนก็สามารถกะเอาเองได้เลยเนาะว่าเฮ็ดปริมาณน้อยหรือหลายเนาะแล้วก็ปิดฝาต้มจนน้ำซีนติดกระดูกเปื่อยเลยเนาะทุกคนเนะาะวันนี้เขาก็จะมาตั้งหม้อข้างแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมบดเนาะทุกคนเนาะ ส่วนผสมมะมองเอลิทเอลินก็จะเคียนไว้ห,หน้าลิปเดอ้อเขาก็จะคั่วกระเทียมให้มีกินหอมก่อนเนาะแล้วก็จริงคอยใส่สีนมูบดลงไปเลยเคล็ดลับในการคัวนะ่วหน้าขาสวยเข้ามะมองเอลิตเอลินมะมองเอลิตเอลินก็จะเพิ่มนั่งมูติดมันลงไปเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือนั่งมูติดมันที่มามองเอลิทเอลินทำควมสะอาดล้างแล้วเรียบร้อยแล้วมามองเอลิทเอลินก็มาหั่นเป็นลูกเต่าแบบซีที่เอามาผสมกับซีนม,มลูลงไปคั่วกับซีนม,มูแบบซีลเลยเนาะทุกคนเนาะเหาก็จะคั่วให้จนซีนหั่นแล้วเขาก็จะปรุงอรสซาใส่พริกไทยใส่เกลือลงไปนิดนึงใส่แป้งหนัวตามด้วยเตาเจียวเนาะทุกคนเนาะยูพีมามองเอลิทเอลินบ่มีมักทวเนาสุดมามองเอลิทเอลินก็ใส่เตาเจียวแทนเนาะทุกคนเนาะ ตามด้วยมักเผ็ดปาปิก้าที่บมีรสซาต์เผ็ดเนาะทุกคนเนาะผู้ใดมักเผ็ดก็เพิ่มรสซาต์เผ็ดเข้าไปได้อีกเนาะทุกคนเนะาะคั่วไปได้ซีนหั่นดีแล้วเราบันี้้เขาก็จะใส่มักเล่นลงไปเลยทุกคน เคล็ดลับในการคั้วหน้าข้าสวยให้แซบนะทุกคนเนาะแมนเขาจะบอสปาส้มน้ำลงไปเนาะเขาจะบใส่น้ำธรรมดาลงไปเนาะมอมองเอลิทเอลินจะปล่อยให้น้ำซีนออกมาเล็บน้ำมักเลนออกมาแบบซีแล้วเขาก็จะเคี่ยวไปจนว่าให้น้ำซีนและน้ำมักเลนแห้งไปเองแบบซีเนาะทุกคนเนาะหลังจากเหมือนแห้งลงไปได้ดนึงแล้วเ,เขาก็จีซีมอรุซาเนาะทุกคนก็สามารถเพิ่มเติมได้อีกเลยได้ตามใจมากเลยทุกคนแต่ว่ารุซานี่แซบแล้วเนาะ เขาก็จะเคี้ยวไปจนว่าให้น้ำมักเลนเละน้ำซีนแห้งลงไปไปซีละอันนี้ก็คืออันหน้าข้าวสวยแตกมันเนาะทุกคนนะเนาะเคล็ดลับในการคั้วหน้าข้าวสวยข้องมามองเอดเอดเอลินให้ให้หน้าข้าวสวยของเห่าแซบแมนเฮดวิธีนี้เนาะทุกคนเนาะแบบว่าให้มีรสซัดหอมกลมกลมคณะเนานะทุกคนเนาะมีรสซัดหอมขนาดเือเฮดแบบนี้นะแบบว่าให้หน้าข้าวสวยเห่าแห้งแตกมันแบบซีเนาะทุกคนเนาะ บอกได้คำเดียวเลยเนาะวะ่าแซฟทึกใจเลยทุกคนเหตุสูตรนี้วิธีนี้เนาะมามองเอลิสเอลิมก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเนาะทุกคนทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินมือเด้อน่าก็สวยข้องมามองเอลิสเอลินก็ออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนน่าแซบขนาดเลยนำซุปข้องห่ากอได้ทีดีแล้วเนาะทุกคนหัาก็พร้อมกินเลยเนาะทุกคนวันนี้ห้าก็จะมาต้มนำ เพื่อที่จะลวกเส้นฝือเนาะแล้วเ่าก็ใส่ถั่วงอกลงไปใส่ผักน้ำลงไปแบบนี้เนาะผู้ได้มักลวกก็เอาไปลวกก่อนเด้อแล้วเขาก็ตักเส้นฝือที่เ่าวลวกแล้วลงไปตามด้วยใส่หน้าข้าวซอยแบบนี้เลยเนาะทุกคนใส่ได้ตามใจมากเลยใส่ได้บัวอันเลยนเนาะเ่าเฮ็ดกินเองมักแบบใดมักเท่าใดก็ใส่ไปเลยเข้าวซอยแบบเส็บๆหอมๆนะทุกคนเนาะแล้วก็โรยหน้าโดยผักบัวผักห้อมซอยเนาะ รวยหน้าด้วยผิกไถและกระเทียมเจียวนะทุกคนเนาะเพิ่มขวมหอมแล้วก็ตักน้ำสุปลงไปแบบนี้เลยทุกคนพร้อมเซิฟแลเนะทุกคนเป็นอะไรหน้าข้าวสวยล่วงผบางคองมัมองเอลิทเอลินนัดเซฟนาดเลยวันนี้เฮาก็จีบ,บีบมังหนาวเพิ่มรดซาต์ดผู้ใดมักรดซา์ดแบบใดกระปุงได้ตามใจมากเลยเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนนี้จะมักเผ็ดมักแบบใดกระจัดไปเลยมานะวันนี้เฮาก็จะกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ แซฟขนาดเลยทุกคนรสซาต์แบบว่าห้อมกลุ่มกลมแซฟขนาดเนาะทุกคนเนะาะวิธีคั่วหน้าข้าวซอยแบบนี้เนาะทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินมึงเด้อ,อเคล็ดลับในการคั่วหน้าข้าวซอยคงมามองเอลิทเอลินมาบอกเนะาะอยากให้หน้าข้าวซอยเขาแซฟห้อมกลุ่มกลมและเก็บไว้ได้ดนเห่าจะคั่วด้วยวิธีนี้เนะาะเมนจะบอผสมน้ำเนาะทุกคนเนาะเห่าจะ ปะให้นําซีนและนํามักเลนออกมาเองแล้วเขาก็จะคั่วไปจนว่านําซีนและนํามักเลนของเห่ามันแห้งตัวลงไปแบบนั้นเลยเนะาะแห้งแล้วก็ให้แตกมันแล้วก็ที่สําคัญเป็นเพิ่มนั่งมู่ติดมันแบบัซนทันลูกเต่าไปแบบสันเข้าไปเนาะเวลากัดทึกนั่งมู่นะกุบกับขนาดเลยทุกคนแซฟขนาดเลยทุกคนก็ลองไป็ดกิินมึงเด้อ และผู้ได้มกรสชซาต์ไไปได้ก็สามารถเพิ่มเติมได้อีกเนาะผู้ได้มักกินเผ็ดแบบใดก็เพิ่มไปได้อีกเลยมามองเอริณเอลินเฮดซูตรนี้แบบเฮดบบเผ็ดเหมืนเพื่อเพื่อเด็กน้อยและผู้ที่โบกินเผ็ดเนาะทุกคนเนาะก็ให้ยักให้เด็กน้อยได้กินนาข้าวซอยนําเห่าได้เนาะเขาก็อาบ่จําเป็นต้องใส่มักเผ็ดเนาะผู้ได้มักกินเผ็ดก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกตามลังแม่ซีได้เลยเนาะทุกคนเนาะ ยูพีโบมีมักทัวเน่าสุดมามองเอลิตเอลินก่อไซเป็นเต้าเจียวไปซีแทนนอกกระทุดแทนได้แล้วกระซ็บได้คือกันเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นเมืองลาวก็จะใสมักทัวเนาสุดแห้งแซนะ็บเนาะทุกคนเนาะแห้งแซนะ็บเนาะแล้วอันที่มามองเอลิทเอลินคุยอยู่นี่ก็เมนเจลสุกีนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเอามากินแก้มคู่กันกับผักแบบซีเนาะเข้ากันดีขนะเลยทุกคนแซบแซบทุกคน ผู้ได้เห็นคิดมามองเอลิตเอลินแล้วมักในการเฮ็ดอาหารเขามามองเอลิทเอลินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมามองเอลิทเอลินเด้อทุกคนเพื่อมามองเอลิทเอลินที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนด้เบิ่งนได้ส่งได้เฮ็ดตามกันไปตลอดเนาะทุกคนเนาะในการเฮ็ดอาหารแมนบ่มีผิดมีทึกเนาะทุกคนเนาะมักอันใดก็เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกเลยทุกคนเฮ็ดอาหารเฮ็ดแบบๆก็ได้เนาะทีเฮ็ดออกมาแล้วแซฟทึกปากตัวเองแซฟทึกปากคนรอบข้าง วิธีนี้แมนวิธีที่ถึกตองแล้วนะทุกคนเนาะคลิปนี้มามองเอลิทเอลินกับโบมีอย่างไรเนาะมามองเอลิทเอลินกับจิคอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวัวอาเบียงโต